ค่ะ
เราเริ่มต้นกันขอไปที่นครศรีธรรมราชก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์พ่อเลี้ยงยิงลูกเลี้ยงแล้วเอาจริงตัวของลูกเนี่ยเขาอยากจะช่วยแม่เนื่องจากว่าเขาโดนเห็นว่าแม่โดนพ่อซ้อม
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นพ่อเลี้ยงโมโหครับย้อนกลับไปเอาปืนแล้วมายิงลูกเลี้ยงเลือกยิงเฉพาะตรงบริเวณศีรษะภาพนี้คือทางแม่ใช่ไหม
ค่ะ
ที่เข้าไปกอดศพลูกและคุณผู้ชมสังเกตที่พื้นที่เราต้องย้อมสีเอาไว้นะครับเพราะเนื่องจากว่าสมองของลูกกระจายเต็มพื้นภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือทางด้านของคุณวีรพงษ์เองซึ่งเขาเป็นลูกซึ่งถูกพ่อยิงเข้าที่ศีรษะโดยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับก็คือทางฝั่งของน้องวีรพงษ์เองเนี่ยเขามีปากเสียงกับพ่อเลี้ยง ก็คือนายศรีเวียงเนื่องจากว่านายศรีเวียงเนี่ยจะทำร้ายทางด้านคุณจิราแล้วลูกก็ต้องเข้าไปห้าม ไม่ให้พ่อเลี้ยงทำร้ายแม่หลังจากนั้นเสร็จสับแล้วเนี่ยเขาอ้างว่าทางฝั่งของน้องวีรพงษ์เนี่ยจะเอามีดไปขู่พ่อเลี้ยงในศรีเวียงนายศรีเวียงก็เลยย้อนออกไปเอาปืนและหลังจากนั้นกลับมายิงลูกตายคาบ้านคือที่มันสลดใจก็คือตอนที่แม่มาเจอร่างลูกเนี่ยคุณผู้ชมฮะสมองกระจัดกระจายเต็มพื้นหลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดวันนี้วงจรปิดสามารถจับเสียงปืนเอาไว้ได้ และหลังจากนั้นจะได้ยินเสียงร้องไห้ของคุณแม่จิรานะครับคุณผู้ชมฮะเปิดต่อเนื่องกันไปเลยครับกับในภาพที่เกิดเหตุเพราะในจุดที่เกิดเหตุที่คุณผู้ชมเห็นนะที่เมื่อกี้เนี้ยอันนั้นคือต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับเนื้อสมอง
อืม
ที่มันกระจายตามกำแพงตามพื้นนะฮะเข้าใจว่าเป็นปืนลูกซองที่ยิงเข้าไปคุณผู้ชมฮะเลือดเนี่ยก็เลยสาดกระเด็นเนี่ยเต็มบ้านเลยเนี่ยนะฮะล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์เราไปได้วงจรปิดก็คือเสียงปืนหนึ่งนัดส่วนทางพ่อเลี้ยงหนีหรือเปล่าครับเมย์
ใช่ค่ะหนีอยู่ไปในสวนยางตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังไล่ล่าอยู่ค่ะ
โอ้โห นี่ ล่าสุดของี้กลับมาตรงนี้ก่อนเพราะว่าวันนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์สลดใจครั้งนี้เปิดภาพปฏิบัติการไล่ล่าในป่าขึ้นมาเลยจริงๆมีภาพมุมสูงด้วยนะฮะขอให้ดูภาพมุมสูงคู่ขนานกันหน่อยเพราะพ่อเลี้ยงคนนี้ที่ยิงลูกตายเนี่ยปรากฏว่าตำรวจสภ.ทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมครับวันนี้ระดมกำลังกันทั้งหมด14นายขึ้นไปยังภูเขาสวนยางพาราเนี่ยนะครับสลับกับสวนปาล์มน้ำมันเพื่อกำลังไล่ล่าพ่อเลี้ยงเอาจริงก็ไม่ง่ายนะเพราะพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะจุดนี้ที่คาดว่าพ่อเลี้ยงกำลังหลบหนี3อำเภอนะฮะทุ่งสงบางขันแล้วก็ทุ่งใหญ่มันเชื่อมติดกันได้หมดเลยเดี๋ยวถ้าดูจากมุมสูงเห็นมุมสูงไกลๆเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้ว่ามันเดินทะลุได้ถึง3อำเภอปรากฏว่าตำรวจก็มีแค่14นายที่มาค้นเห็นบอกว่าจนถึงตอนนี้
ค่ะ
ยังไม่เจอตัวพ่อเลี้ยงมีปืนลูกซองยาวติดตัวไปด้วยนะครับตำรวจก็ฝากบอกว่าถ้าต่อสู้งานนี้ตำรวจจำเป็นที่ต้องป้องกันตัวหรือถ้าเรียกภาษาชาวบ้านถ้าเองสู้เองก็ตายเนี่ยฮะกลับมาตรงนี้วันนี้หลังจากเกิดเรื่อง วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่วัดวังหินซึ่งเป็นที่ตั้งศพของทางด้านน้องวีรพงศ์ซึ่งคุณแม่เองวันนี้เธอช็อกมากเพราะอย่างที่บอกลูกจะมาช่วยแม่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่ค่ะอยู่ซ้ายมือของจอเนี่ยนะคะคุณแม่ร้องไห้นะคะจนเป็นลมเลยค่ะญาติญาติต้องเข้ามาดูแลเนี่ยนะคะคุณแม่จิราก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยคุณแม่เสียใจมากค่ะคุณแม่เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาพูดคุยกับทีมข่าวของเราน้องต้าชัญญานะคะบอกว่าอยู่กินกับนายศรีเวียงซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุมา5ปีค่ะมีลูกชายด้วยกัน1คนคือนายธงชัยหรือมันอายุ19ปีแล้วก็เลิกรากันไปในที่สุดนะคะเพราะว่าทนพฤติกรรมของสามีที่ชอบทำร้ายร่างกายแล้วก็หาเรื่องโดยไม่มีเหตุผลไม่ได้เพราะเขาติดยาเสพติดค่ะแต่ว่าพอเลิกกันไปเนี่ยทางด้านของสามีก็ไปไปมามาเป็นแบบนี้ประจำจนถึงทุกวันนี้เลิกกันไปก็ไม่เด็ดขาดทำอะไรก็ไม่ได้แล้วชอบมาพานหาเรื่องทะเลาะทำร้ายร่างกายถึงขั้นเอาด้ามมีดพระฟาดหัวคุณแม่จิราแตกไปแล้วครั้งหนึ่งเขาก็ไปแจ้งความแต่ไม่คืบหน้าค่ะเขาบอกเขาอยากจะให้จับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วไม่อยากให้ประกันตัวออกมาเพราะสิ่งที่ทำกับลูกชายมันโหดเหี้ยมเกินจะให้อภัยค่ะ
กลับประมาณ
เป็นอย่างนี้ตลอด
ตั้งแต่หัวมันเด็กๆนะ
ตั้งแต่รู้เล็กๆกับรู้เองก็เหมือนกัน
เออ 19 ปีนะ
ก็ เคยกู้กล้ารู้จ้าน้นหนึ่งแล้วแหละรู้จ้าเป็นวัยรุ่นนู้คนนี้แหละคนที่ตายนี่แหละ
อืม อืมอืมคู่ว่า
อืม
เคยกู้
ปลือมัน
เอาปืนกู้เหมือนกัน
อ๋อเอาปืนขู่แซม
เอาปืนกู้เจมถึงเจมมันก็ไม่ยอม
ปืนกระบอกนี่นะ
คนก็บอกกันก็ไอ้หนูปืนสั้น
อ๋อ
แล้วกับพี่พศกับไอ้น้อง ลุงเขาเคยไปทำอย่างนี้ไหม
ไม่เคยทำแต่กับเจมันแหละพอเจมเขาก็ไม่ยอมก็
ทำแต่กับแซม ก็กลายเป็น
หมายเพื่อหมายเมากันอยู่
อืม
กฎหมายเมากันอยู่แต่เจมันอยู่กับแม่
ไม่ อืม แม่ก็ไม่อยากให้อภัยเขาแล้วเนาะต่อให้เขาเป็นสามี
ไม่ไออะปล่อย ไม่ไอ
อืม
รู้แม่แม่ก็รัก
อืม
แม่รักรู้
อืม
ไก่มึงไม่รักรู้อะ
อืม
แม่ไม่ได้ทำไมลูกตาย ทำไมปล่อยแม่ก็รู้ตายด้วย ถ้าเดี๋ยวขึ้นมากว้างแม่รู้ไม่ตาย
อืม เขาถูก
คุณผู้ชมครับเนี่ยแหละครับพ่อแม่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยวันนี้หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยทีมข่าวย้อนกลับไปที่บ้านครับคุณผู้ชมฮะแล้วเราเองเนี่ยทันทีที่เดินทางไปถึงที่บ้านเกิดเหตุเนี่ยนะครับเป็นบ้านปูนชั้นเดียวคือวันนี้ตอนที่ไปเนี่ยยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยนะครับเราเองเนี่ยได้มีโอกาสไปพูดคุยกับน้องของคนตายก็คือคุณธงชัยและต้องบอกกันว่าคุณธงชัยเองเป็นลูกของคนก่อเหตุด้วยนะฮะเพราะอย่างที่ทราบคนก่อเหตุเนี่ยมันคือพ่อเลี้ยงของน้องวีรพงษ์เนี่ยนะฮะปรากฏว่าคุณธงชัยซึ่งเป็นลูกของคนก่อเหตุก็บอกว่าพ่อผมเนี่ยชอบอาละวาด
ค่ะ ใช่
ทำร้ายแม่และยอมรับอย่างตรงไปตรงมาพ่อเสพยาครับวันที่เกิดเรื่องคือตอน4 โมงเย็นพ่อเดินเข้าไปในห้องนอนหยิบปืนลูกซองออกมาแล้วตอนนั้นเนี่ยคิดว่าจะเข้าป่านะฮะที่ไหนได้คุณผู้ชมครับดันเอาไปยิงคุณวีรพงษ์เหตุการณ์ทั้งหมดยอมรับว่าพ่อผมกับพี่ชายเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดพ่อมักจะพูดขู่ฆ่าพี่ชายลับหลังให้คนอื่นฟังด้วยตอนแรกผมคิดว่าพ่อผมมันน่าจะพูดเรื่อยเปื่อยที่ไหนได้ปรากฏมันพูดจริงเนี่ยนะฮะน้องก็เลยบอกว่าไม่คิดว่าพ่อจะทำจริงๆเพราะดีแต่พูดขู่ฆ่าแต่สุดท้ายฆ่าจริง
แต่ว่าทะเลาะ แล้วก็เมื่อแยกกันไปก็จะมาอีกแล้วก็จะพูดนะ
อ๋อ
ว่าจะยิง
คือสาเหตุที่คุณพ่อก่อเหตุในลักษณะแบบนี้เนี่ยเห็นว่า คุณพ่อเนี่ยก็ทะเลาะกับแม่บ่อยเหรอ
ใช่
จะทะเลาะเรื่องอะไรกัน
เรื่องเขาแม่พ่อมาบ้านนี่ พอเขาเลิกนะ
หมายถึงแม่กับพ่อเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทะเลาะเรื่องอะไรกันนะ
พอเวลาพ่อมาบ้านเขาจะ โวยวาย ครับเขาจะ
อ๋อโวยวาย
อาละวาดนะ
อาละวาดอาละวาดคือเป็นนิสัยเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเป็นนิสัย
อาละวาดแม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วทีนี้ก็คือยังคบหากันอยู่ใช่ไหม
ยัง มาอยู่ครับ
เออที่อาละวาดเนี่ยเพราะว่าเขากินเหล้าเหรอหรือว่าไงฮะ
เขาติดยาด้วย
ติดยา
ใช่
นี่ครับอันนี้คือลูกชายของคนร้ายจริงๆยอมรับว่าพ่อติดยา
ค่ะ
แล้วก็วันนี้มีพิธีเชิญวิญญาณนะครับที่ทางครอบครัวไปนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปถูกไหมฮะเพราะอย่างที่บอกจุดที่น้องโดนยิงเนี่ยคือเอาจริงคุณผู้ชมฮะพ่อเดินมาถึงแล้วปืนจ่อหัวเลยนะฮะแล้วยิงทิ้งเลยคือวันนี้ตอนที่ไปเชิญวิญญาณเนี่ยเห็นบอกเศษสมองยังเก็บไม่หมดเลยนะ
ค่ะ ใช่
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมานั่งเก็บเศษสมองญาติๆนะฮะต้องมานั่งเก็บเศษสมองน้องตามพื้นตามกำแพงเนี่ยนะฮะแล้วก็ทำความสะอาด ขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะนี่คือเหตุการณ์สลดใจที่พ่อเลี้ยงยังคงหนีอยู่นะครับ